แอมแอมลูกขึ้น
ผิดทางแล้วทางนี้
หน้าคอขาวอันนี้ขึ้นจะทำ
อ่ะกดแล้วกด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  วิว
นี่
จ่ายแพง
ด้วย
มันเจ็บ ลองประกันส้นสูงจากสินมั่นคง ดี จ่ายน้อย โทรหนึ่งห้าเก้าหก
ก็เติมน้ำมันรถกัน
จ่ายแพง มันเจ็บ ลองประกันส้นสูงจากสินมั่นคง ดี จ่ายน้อย โทรหนึ่งห้าเก้าหก
นี
ความอร่อยให่ม่กับ Trident Layer หมากฝรั่งสอดไส้ลูกอมสามชั้นสองรส
ดี
หนึ่ง